ก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube และชาว Facebook ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มีงานสองคันครับผม สิบแปดไร่ ผมก็ไปสองคันเลยนะ ก็จะได้ไม่เสียเวลาครับ เสร็จจะได้กระบงกระบาลไปทำอย่างอื่นกันต่อ เพราะว่ามันใกล้บ้านนะครับ ติดถนนใหญ่ ก็มาเป่ามาน้ำกันครับผม ก็ก่อนออกงานก็เช็คๆกันนะ เวลาเกี่ยวจะได้สบายใจครับนี่ความตันครับผมนี่ ไม่เห็นรูเลยครับเนี่ย ถ้ามันไม่ตันมันจะเห็นรูในเห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือกลางๆพัดลมมันก็จะทำงานขอบขอบนี่ตันหมดครับ มีผลนะครับผมถ้าเราปล่อยไว้สองวันนี่เรียบร้อยครับ อื้อเลยอะ ก็เอาลมเป่าก็พอครับ ก็พอออกออกก็โอเคแล้ว ถ้าไหนไม่ออกก็เดี๋ยวเอาซี่ลวดแทง แทงเข้าไปในรูแทงเข้าไปในรูแล้วก็เป่า แต่ถ้าน้ำก็จะออกเลยครับ ถ้าเครื่องแรงดันน้ำนะ แต่ว่าฉีดมากก็ผุครับผม ขานเคินผุหมดน้ำอ่ะ ก็เอาลมเป่าใส่เป่าเอา จานเบาห้าวครับขับรถรอ ไปสายๆครับวันนี้สักสี่โมงห้าโมงก็ลง โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างาน เดี๋ยวขอตัวเป่าลมก่อน ก็ลากมาถึงนาที่เรียบร้อยครับผม สิบแปดไร่สิบเจ็ดสิบแปดไร่ครับ อันเดียว เอ้ย สองอัน เดี๋ยวกลับไปเอาแม่แก่คันนึงก่อน เนี่ยติดติดถนนติดบ้านเลยครับผม เลยไปหน่อยโน่นเจ้าของนายืน เก๊กรออยู่ครับผม เสียละ เสียละจัดให้ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมไปเอาคันเล็กมามาก่อน ก็เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับผม ก็ไปกินข้าวของวงกลางวันมาเรียบร้อยครับผม ลงสายๆหน่อยสองคัน อากาศไม่ค่อยดีครับไม่มีแดดเลยวันนี้ พี่ว้าวยกพัดลมให้สุดเลย ยกพัดลมหน่อย ฮะ เปิดให้สุดเลย จากน็อตวนครับ เดี๋ยวผมก็จะลงตามไป ให้จานน็อตวนเปิดทางก่อน เบอร์ยี่นะครับผม ข้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้เท่าไหร่ จานเบาไปนั่งฟ้อรอจานเบา ก็เรามาเอาอันยาวๆนะครับผมเดี๋ยวก็เดี๋ยว ไอ้รถรองบอกว่าให้ไปเอาอันใหญ่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่รูแทง ก็ถือว่าพอได้ครับก็ นี่ก็ได้ไปสองอุ้มแล้วดูเนื้อเขาครับ ผิวของเขา เบอร์ยี่นะ แจ๋วแจ๋วแวบแจ๋วแวบ วู้ รู้เรื่องครับ นี่ของอาจารย์น็อตก็เข้าอุ้มสามนะ อาจารย์น็อตเทไปรอบแล้ว มันเป็นไงแล้วรถร้องเบียร์เบอร์ไม่วางเลยนะฮะ นั่น สิงห์ลีโอด้วยอ่ะ เบาวางมั่งดิเบียร์ เนี่ยครับขายข้าวเก่งที่สุดในโลก แต่นี่ก็น่าจะได้ประมาณอุ้มพอดี สาม สามอุ้มวันนี้ที่อาจารย์น็อตเกี่ยวแล้วก็สี่ห้าหกประมาณนั้นนะประมาณหกอุ้ม แต่ก็อยู่ที่น้ำหนักแล้วว่าจะยังไง ก็อาจารย์น็อตก็เต็มแล้วครับผมมาเทแล้วเมื่อกี้นี้ ก็เลยส่งอาจารย์ว่าวไปครับผม เจอละอองไปขี้มูกแตกเลยครับผม เบาน็อตเบา เต็มก็พอ แต่งใหญ่แล้วครับ จะเอาเก้าพันให้ได้ จานน็อตขึ้นมาเทแล้ว ทางขึ้นมันสูงครับ เดี๋ยวมันจะหก เดี๋ยวมันจะล้นหลัง ก็นี่อุ้มที่ห้านะครับผม ไม่นิ่งครับ ไม่นิ่ง ลงไม่นิ่ง ก็น่าจะได้อีกประมาณอุ้มหน่อยๆครับผม ก็เดี๋ยวให้อาจารย์น็อตลงไป นวดทีเดียวครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับ ก็ได้กลับบ้านกลับช่องกัน ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม จานว่าวก็เต็มอุ้มแล้ว จานน็อตก็ไปเก็บสักสี่หน้าครับ พอยังไงอุ้มนึงก็ไปไม่หมด ก็จบที่ประมาณหกอุ้มเต็มๆนะ ตีเท่าว่าหกอุ้มเต็มๆเลย โอเคนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วย คลิปนี้ขอลาเพียงไปเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับผม